ยังเลย
โอ้ว้าว she's amazing
Last time I missed missed out
มาก มากมากดีมากมากดีมาก อันนี้ก็เลย looking forward มาก ๆ เลย จริงๆอะอยากให้เขาร้องเพลงคริสต์มาสนะ
แต่เขาไม่ร้อง
เขาไม่เคยเขาไม่เคยร้องในคอนเสิร์ตเขาเลยอะ
อ่
แต่เขาก็
ตอนเยอะมาโอ้
า
อืม
ขอได้ไหม request ในงานเนี่ยแม่ร้องเพลงนี่ All I Want for Christmas is You นะ
จริงมันก็ October แล้วมันก็มันก็ใกล้ๆนิดหน่อย
ก็ใกล้ๆนะไม่เป็นไรร้องก่อน
ก็ใกล้ๆก็ได้อยู่
คนไทยเรียกร้องนะ
ได้
ได้อยู่นะไม่ติดเราไม่เคยได้ฟังเขาสดเลย
ได้ ไม่เคยใช่จริง
ไม่เคยไม่เคยเลยเออจะน่าจะดี
อ่าแล้วพี่ทา พี่ทาชอบอะไรมาลายคะตำนาน
เสียงสิคะ เสียงก็ยังไงก็ต้องเสียงยังไงก็ต้องจริงๆแล้วลุคของเขาอะก็เป็นลุคที่เขาก็เป็นแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้แบบเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรไปมากเนาะแล้วก็ยังเป็นคนที่แบบดูแล้วสดสดชื่นสดใสร้องเพลงเพราะค่ะ
อ่าน้องไอซ์อะคะ
เออเรารู้จักแม่แม่ตอนไหนเพราะว่า
ชอบอะไร
เอาจริงเนี่ยก็ก็ก็คือจริงๆสิ่งเนี้ยเคยถามไปแล้วบนเวทีเมื่อกี้ครับผมแล้วผมก็มานั่งคิดว่าแบบเพราะว่าได้ได้ได้คำถามมาก่อนแล้วด้วยแล้วก็มานั่งคิดว่าเราเออเราเราฟังเพลงแรกเขาตอนไหนซึ่งมันจริงๆผมจำไม่ได้ไปเลยอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่า
อืมเหมือนกัน
เราฟังเราฟังตั้งแต่เกิดเลยอ่ะเรา
คริสต์มาส
ไม่คริสต์มาสมาหลัง
ฟังมาแบบ
ใช่
ใช่เราเราฟังมาตั้งแต่แบบคือตั้งแต่เกิดเลยจริงๆอ่ะคือเหมือนเหมือนเหมือนเราได้ยินเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่เราเด็กจนมาถึงทุกวันนี้ก็แบบก็ก็ไม่รู้จริงๆว่าแบบเพลงไหนแล้ว
ไอปีนี้เท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ยี่สิบเจ็ด
เอาก็น่าจะตั้งแต่เกิดแหละ ตั้งแต่ก็ก็น่าอย่างนั้นแหละมันก็อย่างนั้นแหละตั้งแต่เกิดแหละ
<laughs> จริงมันก็คือเหมือนแบบที่ที่บ้านก็
พี่ก็ยังเด็กอ่ะ
ที่ที่บ้านก็ฟังมาเรื่อยๆด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็ยังเด็กมากอ่ะ
เออ
พี่ก็เพิ่งเกิดแหละ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นโบนัสให้คนไทยเนาะ
ใช่
มากมากมากค่ะมากมาก
ไอไอชอบอะไรในเสียง
ทุกคนทุกคน ก็ต้องก็ต้องเสี่ยงเหมือนกันครับผมเพราะรู้สึกว่าแบบฟังฟังเขาแล้วมันมันมีมันมีคำเดียวออกมาเลยว่าแบบโหโหดมาก
จริง
โหดมากจริงๆแบบไม่ว่าจะแบบ riff and run ของเขาคือแบบผมก็พยายามไปแกะไปแบบให้แบบเย้ แบบโอ้โหเขาสามารถ
เมื่อกี้หลังเวทีนี่คือต่างคนต่างแยกนะ ปกติเจอกันจะแบบเมาส์กันตลอดนี่คือแบบ
ใช่ ใช่ต้องแบบจำจำเนื้อร้องตั้งใจแบบมันต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบ
ต่างคนต่างเลยแบบ เครียดเครียด
แบบเพลงแต่ละเพลงคือแบบพยายามเลือกเพลงที่คิดว่าร้องง่ายเลยนะแต่ก็ยังยากอยู่ดีอะแต่แบบแต่แบบแม่สามารถทำให้มันร้องออกมาดูง่ายมากก็ทุกครั้งที่เขาร้องสดนี่ก็คือแบบดูแบบ easy ดูแบบชิลๆสุดๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็คือความความเก่งของเขาแหละครับที่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากอยาก
มาก
แบบทำให้ได้อยากเป็นแบบ inspiration ของเราอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเมื่อกี้พี่ทาย request อยากฟังเพลงคริสต์มาสทั้งที่เราก็ได้ฟังทุกปี
ใช่
ทำไมทำไมถึงอยากฟังกับหูเองเพราะว่า
อยากฟังสด
ไม่คืออยากฟังสดๆ คือไม่เคยได้ฟัง ไม่เคยได้ฟัง คือได้ได้ดูแต่ใน YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่คือแบบคิดว่าเออถ้าในคอนเสิร์ตก็น่าจะเซอร์ไพรส์อยู่นะ ถ้าเอาเพลงคริสต์มาสมาร้องอะไรอย่างเงี้ย แต่แม่ไม่น่านะ ถ้าแม่ร้องกรี๊ดแบบ จะไปกรี๊ดแก้บนน่ะ จริงไปกรี๊ดแก้บนเออจะดีใจมาก
จริงเหรอ เออ แต่เพลงนี้แม่เพลงนี้ก็เลี้ยงชีวิตแม่มาตลอดค่าลิขสิทธิ์ตอนช่วงคริสต์มาสปีใหม่เออ
ๆรวยแล้ว
ก็คือคือคือกลับขึ้นชาร์ตทุกทุก
ไม่
ใช่
ปีอะฮะ
ถ้าพอสิ้นปีปุ๊บ
ก็ไม่ต้องทำอะไรไง
ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วชิวๆ
ไม่เอาเลยใช่เพลงเดียว
เดี๋ยวก็ขึ้นชาร์ตขึ้นชาร์ตแล้วแบบ
คนอื่นเอาไปร้องก็ได้ด้วยสบายชิล
ใช่ ไม่แล้วแล้วแล้วเพลงคริสต์มาสก็รู้สึกว่ามีศิลปินหลาย ๆ ท่านทำนะแต่ก็ไม่มีใครทำได้เท่า
ไม่รอดเออไม่ไม่ไม่แบบ
เท่าแม่อีกแล้วอ่ะที่แบบจะกลับขึ้นชาร์ต
จริง
top สิบด้วยอ่ะ top สิบทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
คือเดินห้างไม่ได้ยินเพลงเนี้ย
ก็แปะเออ
ตอนช่วงคริสต์มาสอะตลกมากไม่เออ
ใช่มันจะเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย
เขาไม่เปิดกันหรอเขาเป็นขาอะไรอย่างเงี้ยเราจะจิกๆนิดนึง
อ่า
ตำนานนี้ควรจะมาดูเป็นเพลง
ต้องดูค่ะต้องดูคือจากจากประสบการณ์ของคนที่เคยไปดูแล้วแล้วกันนะคุณทานะคะคิดว่ายังไงก็ต้องดูเพราะว่าหลายเพลงค่ะเชื่อว่าเป็นเพลงที่คนรู้จักแล้วก็แล้วก็ต้องร้องได้แน่แน่นอน
ใช่ใช่ครับ ใช่
ในคริสต์มาสที่ขอเป็นพิเศษ
เราจะได้ชมในคอนเสิร์ตในวันไหนนะ
คอนเสิร์ตนี่เลยค่ะวันสิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ดตุลาครับผมวันวันที่สิบเอ็ดตุลาคมครับผมแล้วก็เริ่มเริ่มขายบัตรเอ่อสิบแปด presale ใช่ไหมครับสิบแปดกรกฎาคมแล้วก็สิบเก้าขายเป็นแบบ public ครับผมก็ตั้งแต่สิบโมงไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับฝากทุกคนไปด้วยครับ
เก่งมากเลย
ตัวแทนหมู่บ้านด้วย
ขอบคุณค่
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ะ รับรองพี่กระเทยเต็มงาน
กระเทยกันตีนจะเหลือเหรอ
กระเทยแต่งหญิง
เติมอ่ะ
อ๋อตัวไหนล่ะตัวไหน
เราเติมแบบนี้ไง ตั้งใจฉันตั้งใจ
อ๋อเหรอ
อันนี้ฉันแต่งตัว
อ๋อ
ตั้งใจเติมเป็นมีมี่
อ๋อเหรอ อ๋อ
เติมเป็นแม่ไง
โอเค
ดีใจนะเนี่ย ที่สังเกต
I I didn't even notice.
จ๋า เสิร์ต
โตไวมาก
น้องเร
เรเหรอ